จะเกิดอะไรขึ้นถ้าธุรกิจคุณยังคงใช้เทคโนโลยีแบบเก่าๆ หากคุณต้องติดต่อลูกค้า แต่เสียเวลาเปิดหาเบอร์โทรศัพท์ลูกค้า หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ พอนัดลูกค้าก็ต้องฝ่ารถติดเข้าไปพบลูกค้า เสียเวลาเซฟข้อมูลที่จะเสนอใส่แผ่นซีดีเพื่อเอาไปเปิดที่เครื่องลูกค้า โดนลูกค้าว่าเพราะไม่มีข้อมูลมาก่อนว่าลูกค้าต้องการอะไร ในบริษัทคุณยังมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์และ Storage เยอะแยะมากมาย ต้องจ้างคนดูแล พอเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเช่น น้ำท่วม ข้อมูลเสียหายทำงานไม่ได้ ธุรกิจต้องหยุดไม่สามารถติดต่อกันได้ ติดต่อลูกค้าเสนอราคาไม่ได้ พอจะกลับมาทำงาน เครื่องก็ดันถูกไวรัส สแปมแวร์เข้าจู่โจม เกิดความเสี่ยงถูกขโมยข้อมูล เครื่องช้าทำงานไม่ได้ วันนี้ ModernBiz จะมาเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดให้ธุรกิจด้วยโซลูชันเทคโนโลยีอัจฉริยะคุณ สามารถดึงข้อมูลจาก ซี อาร์ เอ็ม ออนไลน์มาดูประวัติของลูกค้านำมาวิเคราะห์เพื่อทำ present เสนอลูกค้า ค้นหาเบอร์ และข้อมูลลูกค้าจาก Outlook ได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงวันเกิดที่เคยบันทึกไว้ สร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้นำเสนอโปรเจกต์กับลูกค้าผ่าน Surface ดึงไฟล์ข้อมูลเพิ่มเติมได้ทันที ผ่าน OneDrive for Business ช่วยเหลือลูกค้าได้ทุกเรื่องด่วน แม้คุณจะอยู่ต่างจังหวัดด้วย Conference Call ผ่านลิงก์ฝากข้อมูลทั้งหมดกับ Microsoft Azure จ่ายตามการใช้งานจริง หากเกิดน้ำท่วม ข้อมูลไม่หาย สามารถทำงานไปด้วย Device และ Office สามหกห้า ให้ธุรกิจไม่สะดุดผลกำไรก้าวกระโดด คุณยังสามารถประชุมเสนอราคากับลูกค้า โดยดึงข้อมูลผ่าน Azure Storage ต้องการดึงข้อมูลเชิงลึกก็ลิงก์ไปขอ Permission จาก ไอ ที ฝ่าย ไอ ที สามารถรีโมทจากบ้านมาจัดการเซิร์ฟเวอร์ได้อย่างง่ายดายได้ด้วย วี ดี เอ และ วี ดี ไอ เราสามารถใช้เครื่อง โอ เอส อะไรก็ได้ สามารถดึงโปรแกรมต่างๆ มาทำงานได้ปกติเหมือนใช้เครื่องตัวเองทำงาน แม้เครื่องคอมพิวเตอร์จะจมน้ำก็สามารถกู้ข้อมูลกลับมาใช้ได้ทันที มั่นใจเมื่อใช้ Cloud Solution จาก Microsoft ที่มาพร้อมกับ Antivirus ไม่มีใครเข้ามาทำลายข้อมูลทั้งของบริษัทและของลูกค้าเราได้ แล้วธุรกิจเติบโต ยอดขายพุ่งกระฉูด